ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวนะครับกลับกลับไหว้สรีรักของหลวงพ่อรวยนะครับอยู่ที่อำเภอพาชีนะครับผมตอนนี้ก็เดินทางมาถึงาทางเข้านะครับทางเขาวัดตะโกนะครับ อำเภอพาชีนะครับวัดตะโกเป็นที่ตั้งร่างสรีรัก์ของหลวงหลวงพ่อรวยนะครับหลวงพ่อรวยภาษาถิโกนะครับผมพระมงคลสิทธาจารย์นะครับหลวงพ่อรวยภาษาถิโกนะครับผมตอนนี้ผมก็ยืนอยู่บริเวณทางเข้านะครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆอไปกราบไหว้นะครับหลวงพ่อรวยด้านในกันนะครับที่ที่วัดนะครับ เพราะว่าจะต้องเดินทางเข้าไปข้างในอ่าอีกประมาณเกือบ 4, ีกิโลนะครับผมส่วนด้านหน้าทางเข้านี้ก็จะมีอ่ซุ้มร้านอาหารนะครับเพื่อนๆก็จะมีร้านอาหารบริการนะครับอยู่ด้านหน้าทางเข้าน,นะครับก็มีหลากหลายนะครับอันนี้ก็มีอนักท่องเที่ยวที่เข้ามากลาบไหว้นะครับก็มี ปลปายนะครับผมว่าวันนี้วันอาทิตย์จะมีนะครับมนนีก็มีร้านขายโรตีสายใหม่นะครับสินค้าประจําจังหวัดอยุธยานะครับอันนี้ครับก็จะมีประมาณนี้นะครับก็แนะนำเพื่อนๆนะครับถ้ามีเวลาว่างก็แวะมากราบไหว้ได้นะครับส่วนตรงนี้ก็ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวเรือกรุงเก่านะครับจะมีนี่ครับติดกับทางเข้านะครับทางเข้าวัดตะโกนะครับผมอ่าเดี๋ยวจะเดินทางเข้าไปด้านในนะครับเพื่อนๆจะพาไปกราบไหว้หลวงพ่อหลวงพ่อรวยนะครับนี่ครับบรรยากาศธรรมชาตินะครับบริเวณทางเข้านะครับหลวงพ่อรวยนะ ด้านข้างนี้ก็จะเป็นทุ่งนานะครับทุ่งนาว่างเปล่านะครับช่วงช่วงนี้ก็ไม่ได้ทำนานะครับก็มีแต่หญ้าลกล้างอันนี้นะครับบริเวณถังเข้านะครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเ,เข้าไปด้านในนะครับผม ครับผมเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเ,เข้าไปด้านในนะครับอไปกันครับผมอันนี้ไม่มีตัดต่อนะครับเป็นคลิปยาวนะครับผมเพราะว่าหัดใหม่มือใหม่หัดนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ คลิปสดๆเลยนะครับไม่มีตัดต่อนะครับผมก็จะเข้าไปด้านในแล้วนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับเข้ามาแล้วก็ช่วยดูคลิปให้จบคลิปด้วยนะครับจะเป็นพระคุณมากเลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการาทำงานทำคลิปให้เพื่อนๆได้ไดชมกันนะครับ ทางก็จะประมาณนี้แล้วครับทางเข้าไปที่วัดตะโกนะครับวัดหลวงพ่อรวยนะครับผมเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมอาเลดนะครับเลดของหลวงพ่อรวยนะครับผมพาชมแผงแผงพระแผงนแผงเลดเลดนะครับเลดท,ที่ว่านักเล่นนักสะสมเขาเล่นกันนะครับเกี่ยวกับเลดแถวนี้ก็ทางโคง้ง ก๋ยเตี๋ยวเรือนะครับช่วงนี้ก็มีนักท่องเที่ยวนะครับทยอยออกมานะครับส่วนผมก็จะพาเพื่อนๆเ,เข้าไปนะครับผมสําหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากเพื่อนๆช่วยติดตามด้วยนะครับช่องบชนาห์5ชาแนลนะครับผมครับสวัสดีครับ